สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชค่ะที่เพชรยนต์รถมือสองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีอัปเดตรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็น Toyota Corolla Altis 1.8V ปี 2013 นะคะ บอกเลยคันนี้ได้เป็นตัวท็อปฟังก์ชันออปชันมาเต็มแน่นอนนะคะ ราคา 339,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 5,800 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 3.49 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยได้เป็นตัวท็อปสภาพเดิมๆสวยๆเดิมแท้โรงงานนะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะ ทางร้านรับประกันในส่วนตรงนี้ให้แล้วเรียบร้อยสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีคันนี้จัดยอดได้เต็มเลยออกรถฟรีดาวน์0 บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมาแน่นอนนะคะท่านใดสนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันได้เลยนะคะสำหรับ Corolla Altis คันนี้บอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะ เพราะว่าน่าใช้งานมากนะคะ เป็นตัว rare item อีกหนึ่งคันก็ว่าได้นะ นานๆจะมีเข้ามานะคะ วันนี้มีมาให้ 1 คันสวยๆนะคะ เป็นเครื่อง 1.8V เลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันในส่วนของด้านหน้าตัวรถสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะคะ เป็น 3 ชั้นลงมาแบบนี้สภาพสมบูรณ์เดิมเลยสวยๆ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ daytime running light มาให้แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะ สันเหลี่ยมด้านข้างนะคะ เห็นได้ชัดเลย กันชนด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการแตกร้าว สวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมในส่วนของโป่งซุ้มล้อเดิมโรงงานนะคะคันนี้ รอยนะคะ รอยต่อนะคะ เรียบเนียนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ดอกยางปี 2022 ค่ะ ดอกยางถือได้เลยว่ายังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะคะ โป่งซุ้มล้อก็สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ มากันต่อในส่วนของกระจกมองข้างค่ะคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำเป็นระบบปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสวยๆแบบนี้เลย กระจกด้านหน้าได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ ของ Toyota เลย ป้ายภาษีพรบคันนี้ต่อมาให้แล้วเรียบร้อย สีด้านข้างเดิมแท้โรงงานสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้เลย รถของเรานะคะไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำชนหนักเปลี่ยนประตูมาแน่นอนประตูเดิมแท้โรงงานสีเดิมสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมในส่วนของมือเปิดนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะมีสีโครเมียมตัดสวยๆแบบนี้มีมาให้แล้ว กระจกรอบคันได้เป็นกระจกเดิมโรงงานโตโยต้ามีสัญญาณการขโมยมาให้ด้วยแล้วเรียบร้อย ภายในได้เป็นโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำสวยๆเลย ฟังก์ชันมาเต็มมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้าจอนะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังระบบ Air Auto เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าฟังก์ชันออปชันค่อนข้างเต็มเดี๋ยวนุชพาลงไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะ ในส่วนของแผงด้านหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยบอดี้เดิมโรงงานนะคะ แล้วก็ โครงสร้างหลักนะคะน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะน็อตเดิมสวยๆนะคะ สภาพไม่มีช้ำนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างค่ะ สมบูรณ์เดิมโรงงานน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้ ภายในนะคะกว้างๆสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานพร้อมขายเลยนะและมีในส่วนของ scuff plate มาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆเสาบีน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมแผ่นเพจเดิมโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมนะคะ วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถ สามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง สีด้านข้างสวยๆเรียบเนียนแบบนี้นะคะ ไม่เคยมีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน กระจกรอบคันได้เป็นกระจกเดิมโรงงานด้วยนะคะ มากันต่อในส่วนของด้านหลังนะคะ เบาะเดิมโรงงานนะคะ กว้างขวางนั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเครื่อง 1.8V ด้วย ขับขี่ในเมืองนี้ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ขับขี่ออกต่างจังหวัดเนี่ยถือว่าบอกได้เลยว่าสบายๆเลยทีเดียวนะคะ มากันต่อค่ะ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้นะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ แผงประตูเดิมๆโรงงานแบบนี้นะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะ สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมๆโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ มีไฟ ติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยอยู่สภาพสมบูรณ์ ตาสัญลักษณ์โคราอัลติส 1.8V อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับท่านใดกำลังตามหาอยู่นะนุชอยากแนะนำคันนี้มาก ลูกค้าสภาพสวยราคานะคะ เป็นกันเองมากเลยราคาจับต้องได้ ราคาเพียงแค่ 339,000 ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน 5,800 เท่านั้นรายได้อยู่ที่ 15,000 บาท เป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวจบนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะ ติดต่อสอบถามมาด่วนเลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง กระจกด้านหลังนะคะ เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ ของ Toyota เลยเช่นเดียวกันนะคะไฟเบรกดวงที่ 3 มีติดตั้งมาให้นะคะ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างหลักเดิมแท้นะคะ ด้านหลังเก็บสัมภาระกว้างๆนะคะ นี่นะคะ บอกเลยว่าเก็บกระเป๋าเดินทาง 4-5 ใบเลยนะคะ มาพร้อมยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้แล้วไม่มีการติดแก๊สมาเป็นรถน้ำมันเดิมโรงงาน รอยเมคอาร์ครอยซิลิโคนต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์เดิมมีให้เห็นแบบนี้ชัดๆเลยนะคะ นี่ใครตามหาอยู่หรือใครกำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ วันนี้นุชมีมาให้1คันสวยๆเลยนะคะ เป็นรถนะคะที่อยู่กับเรามานานมากนะสำหรับแบรนด์โตโยต้าและเป็นรถที่ขึ้นชื่อว่าถึกทนแน่นอนนะคันนี้ลูกค้าใช้ไปนะ บอกเลยว่าใช้ได้ยาวๆนะคะไม่ใช้งานคันนี้ 140,000 กิโลเท่านั้นรถปี 2013 ถือว่าการใช้งานของคันนี้น้อยมากๆ ลูกค้านะคะน้อยจริง ด้านหลังค่ะมาในส่วนของนะคะเบาะด้านหลังสวยๆกว้างๆแบบนี้สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ โครงสร้างหลักน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะ สวยๆเดิมๆแผงประตูด้านข้างสมบูรณ์เดิมโรงงาน scuff plate มีมาให้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ กระจกรอบคันได้เป็นกระจกเดิมโรงงานของโตโยต้าทั้งหมดเลยสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดนะแบบนี้นะมือเปิดเท่ๆสวยๆสมบูรณ์เดิมโรงงานแบบนี้ค่ะลูกค้าอ่ะมากันต่อนะคะในส่วนของภายในตัวรถมาเริ่มดูของแผงประตู ที่เปิดปิดกระจกนะ central lock มีมาให้ เปิดปิดกระจกออโต้มีมาให้นะโครงสร้างหลักน็อตยึดฝากับน็อตยึดประตูนะคะ เดิมๆโรงงานสวยๆ scuff plate มีมาให้ทั้งหมด 4 ประตูเลยนะคะ โครงสร้างหลักเสาบีค่ะลูกค้าเดิมๆแบบนี้ สติกเกอร์เดิมโรงงานมีให้เห็นนะคะ และคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ในส่วนของด้านคนขับ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนี่ บอกได้เลยว่าคันนี้ฟังก์ชันมาเต็มอย่างที่น้องนุชแจ้งไว้เบื้องต้น เดี๋ยวพามาดูฟังก์ชันกันนะคะ อ่ะเรามาดูกันเลยข้างในตัวรถ อ่ะสตาร์ทเครื่องเลยนะคะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ ได้เป็นในส่วนของพวงมาลัย multifunction มาให้แล้วเรียบร้อย สวยๆ มาพร้อมนะคะคันนี้นะ ที่รับสายวางสายมีมาให้ ไมล์เดิมแท้โรงงาน 176,939 กิโล เมื่อกี้แจ้งผิดขออภัยด้วย นี่คือไมล์เดิมเลย ไมล์เดิมๆโรงงานรถปี 2013 ลูกค้าถือว่าไม่ได้เยอะนะสำหรับการใช้งานนะ และอย่างที่รู้ๆกันว่าโตโยต้าเนี่ย จะขับเป็นล้านโลก็ไม่เป็นอะไรไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ คันนี้มีมาให้แล้ว สวยๆ ฟังก์ชันออปชันมาเต็มเลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าเดิมโรงงาน ด้านในส่วนของหน้าจอมีมาให้ค่ะ กล้องถอยหลังมีมาให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้ เท่ๆแบบนี้เชื่อมต่อนะ FM AM ได้นะคะ แล้วก็ระบบ Air Auto เกียร์ออโต้หัวเกียร์สภาพไม่มีช้ำเลยลูกค้า สภาพสวยๆ ไม่มีช้ำสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ใครกำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ น้องนุชรีบเลยนะ บอกเลยว่ารีบด่วนๆเลยคันนี้ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกรถคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 5,800 บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถาม รายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ รถสวยๆ การันตีโครงสร้างมีมาให้แล้ว 1 คัน เป็นรถตัวท็อปด้วย เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องค่ะ ลูกค้าได้เป็นเครื่อง Duo VVTi เดิมแท้โรงงานนะคะ สภาพห้องเครื่องคือเดิมๆโรงงานรอยตัวโครงสร้างต่างๆน็อตยึดต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์ค่ะหน้าเดิมโรงงานแบบนี้นะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงาน สภาพสมบูรณ์เลยนะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนฝากระโปรงเดิมโรงงานแบบนี้มีให้เห็นชัดๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรถมือสองไว้ใช้งานนะคะนุชแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ Toyota Corolla Altis 1.8V ปี 2013 นะคะ ตัวท็อปสวยๆ แบบนี้ ราคา 139,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์ใช้งาน 170,000 กิโลเท่านั้นเองนะถือว่าไม่ได้เยอะเลย พร้อมฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนฟรีดาวน์เดือนละเพียงแค่ 5,800 บาทเท่านั้น สนใจโทรหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวอัลติสมือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ